นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการคิดขั้นสูง ชื่อนวัตกรรม กาบยานีสิบเอ็ดกับอาหารจานเด็ด หน่วยการเรียนรู้ที่ หก เรื่องกาบยานีสิบเอ็ด ลักษณะสำคัญของนวัตกรรมการเรียนรู้ที่นำมาใช้ เป็นนวัตกรรมที่สามารถใช้ง่าย สะดวกต่อการใช้งาน ขั้นตอนการผลิตนวัตกรรม หนึ่ง วิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน สอง ปรึกษาครูพี่เลี้ยงเรื่องการแก้ปัญหาและเทคนิคการสอน นวัตกรรมที่จะนำมาใช้แก้ปัญหา สาม จัดทำสื่อการสอนเรื่องกาบยานีสิบเอ็ดกับอาหารจานเด็ด ทักษะการคิดขั้นสูงที่เกิดจากการใช้นวัตกรรม หนึ่ง ทักษะการคิดวิเคราะห์เกิดขึ้นระหว่างที่ครูให้นักเรียนบอกประเภทของกลอนและสัมผัสระหว่างวรรค สอง ทักษะความคิดสร้างสรรค์และทักษะการนำไปใช้ เกิดขึ้นระหว่างที่ครูให้วางตำแหน่งเมนูอาหารให้คล้องจองกัน และเมนูที่แปลกใหม่ ปฏิกิริยาของนักเรียนหรือผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมไปใช้ คือ นักเรียนมีความกระตือรือร้นมากขึ้น เมื่อพูดถึงร้านอาหารหรือเมนูที่ตนเองชอบ ในส่วนของงานกลุ่มที่ได้รับมอบหมาย คนที่ไม่เคยทำงานส่งครู หรือไม่ค่อยทำงานส่งครู มีการพัฒนาขึ้น คือช่วยเพื่อนในการวางตำแหน่งคำให้สอดคล้องกัน ส่วนนักเรียนคนอื่นก็ดูสนุกกับการสื่อการสอนที่ครูนำมาสอน เมื่อให้ออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน ก็เสนอได้ดีและน่าสนใจ
ครูไปร้านอาหาร
แล้วเจอ
ครูไปร้านอาหารแล้ว เจอร้านเด็ดมีเมนูหลากหลายมากเอานี้คุณครูจะพามาดูเมนูร้านอาหารร้านนั้น อ่ะให้เราอ่านเมนูอาหารร้านแรกพร้อมกัน
พิซซ่า
อ่ะเมนูร้านข้าวที่สองอ่ะอ่านพร้อมกัน อ่ะความรู้สึกอย่างไรเหมือนกันไหมเมนู
เหมือนกันแต่แค่
สอง สองอย่างนี้สองร้านนี้เมนูเหมือนกัน แต่แต่มีจุดสังเกต มีจุดสังเกตอย่างไรอย่างไร เมนูสลับกันใช่ไหมคะเอาเมนูสลับกันแล้ว แล้วแล้วร้านไหน ร้านไหน เรียงเมนูได้น่าจดจำมากที่สุด
ร้านนี้ค่ะ
ใครว่าร้านแรกใครว่าร้านแรกยกมือ อ่าใครว่าร้านใครว่าร้านที่สองยกมือ โอเคเกือบเกือบทุกห้องเลยอ่ะ เฉลยนะคะอ่ะเรามาดูร้านร้านแรก ไม่มีการสัมผัสใช่ไหมคะไม่มีการสัมผัสคำก็เลยอ่ะดูแล้วจดจำได้ยากนิดนึงอ่ะแล้วเรามาดู แล้วเรามาดู ร้านที่สองอ่ะผัดไทยไข่ดาวข้าวสวยก๋วยเตี๋ยว ขาหมูอ่ะรู้สึกว่าจำง่ายขึ้นไหม อันไหนจำง่ายกว่า อันที่สองจำง่ายจำง่ายกว่าเพราะว่ามีการทีนี้เรามาดูนะคะ เรามาดูอ่ะให้นักเรียนอ่านพร้อมกันก่อน มีเมนูอาหารทั้งนั้นเลยน่ารับประทานใช่ไหมคะอ่ะทีนี้คุณครูมีคำถาม สิ่งนี้เรียกว่าอะไรคะ กอนเสมหะ อ่าทีนี้เดี๋ยวจะพามาดูมาดูกันว่า คืออะไรอ่ะเรามาดูอ่าคำแรกพร้อมกัน กุ้งเผาต้มยำเห็ดมีกี่คำ ห้าคำหรือห้าพยางค์ใช่ไหมห้าพยางค์อ่ะ ข้าวหน้าเป็ดหน้าขาหมู หกพยางค์แต่ทีนี้ วรรคหน้าห้าพยางค์วรรคหลังหกพยางค์รวมกันเป็น ห้าบวกหกเป็น สิบเอ็ดอ่ะมีทั้งหมดสิบเอ็ดคำเขาจึงเรียกว่ากาบ ยานี
สิบเอ็ด
อ่าเรารู้จักกับยานีสิบเอ็ดไหมคะ
รู้จักค่ะ
บางคนรู้จักแล้วบางคนยังทำหน้างงอยู่เลย เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูว่า อ๋อกาบยานีสิบเอ็ดเป็นอย่างไร นะ อันนี้คือ แผนผัง แผนผังกาบยานีสิบเอ็ด อ่ะนี่คือแผนผังกาบยานีสิบเอ็ดนะคะ อันหนึ่ง อันหนึ่งหนึ่งหนึ่งประโยคนี้เขาเรียกว่าหนึ่งวรรคอ่ะวรรควรรคหน้าวรรคหลัง หนึ่งบทมีทั้งหมดสี่บาทหนึ่งสองสามสี่มีทั้งหมดสี่บาทหรือสี่วรรค แล้วอ่ะคุณครูถาม อันนี้เป็นกี่อันนี้เป็นกี่บท อันนี้หนึ่งบทอันนี้ หนึ่งบทรวมกันเป็น สองบทมีทั้งหมดแปดวรรคนะคะ ทีนี้เราจะมาดู คำสัมผัสระหว่าง คำของกาบยานีสิบเอ็ด ตัวสีเขียวนี้จะเป็นคำที่เอาไว้สัมผัสที่ทำให้เห็นเด่นชัดขึ้นนะคะอ่ะเรามาดูตัวสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งสัมผัสกับ
วันที่สามของวันที่สอง
ตัวที่สามของวรรคที่สองตัวสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับ
ตัวที่สุดท้ายของวรรคที่สาม
ตัวไหนคะ อันนี้คือบทที่สองตัวสุดท้ายของวรรคที่หนึ่ง
สัมผัสกับตัวที่สามของวรรคที่สอง
ตัวสุดท้ายของวรรคที่สอง
สัมผัสกับตัวสุดท้ายของวรรคที่สาม
อันนี้สัมผัสระหว่างบทนะคะสัมผัสระหว่างบทก็คือตัวสุดท้ายของวรรคสุดท้ายกับตัวสุดท้ายของวรรคที่สองของบทที่สองจะสัมผัสกันมาดูตาม โอเคเข้าใจอันนี้เราจะมาดู ว่าสัมผัสระหว่างคำอย่างไรอ่ะเห็ดกับ
เป็ด
หมูกับ
หมู
อ่ะไข่กับ
ไม้
เหลากับ
เมา
อ่ะสัมผัสระหว่างบทละคะ
เมาเหลา
เปากับ
เหลา
อ่าเยี่ยมมากอ่า ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะมี เมนูมาให้เราเลือกเลือกทำเป็นกลุ่มอ่ะให้ทำเป็นกลุ่มจะให้เราเลือก
ข้าวหน้าเป็ดเผา
อ่ามีเมนูอาหารใหม่ให้เราเลือกแล้วให้เรา นำมาสัมผัสโอเคไหมคะ นักเรียนได้เมนูอาหารที่คุณครูแจกไปแล้วนะคะมีทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ชนิด
สิบสี่
อ่ามีทั้งหมดสิบห้าชนิดแล้วให้เราเลือกลงมาเลยเราอยากกินเมนูไหนอยากรับประทานเมนูไหนให้เราเลือกแล้วก็แต่งออกมานะคะให้สัมผัสคล้องจองกันโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค ถ้างั้นเริ่มเลยค่ะเริ่มเลย
แกงส้ม เอาหอนปลาร้าไข่ต้มข่าข้าวขาหมู ไก่ย่างข้าวผัดปูกุ้งพริกไทยซาลาเปา ทอดมันข้าวมันไก่ ซุปหน่อไม้ผัดกะเพราพริกขิงผัดขี้เมา ผัดหอยแครงยำหัวปลี ปลาเก๋าผัดกะเพราข้าวขาหมู ไก่ย่างปลาทูปูข้าวผัดปูซาลาเปาทอดมันกุ้งพริกไทยซุปหน่อไม้ต้มเกาเหลาพริกขิงผัดขี้เมาข้าวมันไก่ยำหัวปลี